สวัสดีครับ ผมนายปิยชัย ฤทธิคน หนึ่งหนึ่งห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายพรเทพแก้วทุ่งหนึ่งหนึ่งหกครับ ทำการ simulation นะครับ
มันสอบหมดแล้วเหลือห้องเดียวแล้วเนี่ยสูงสุดตอนนี้เก้าคะแนน สอบกลางภาค กระพริบ
อ๋อที่บอกแล้วอีกหลายคนทำไม่ได้
ใช่
เงื่อนไขการออกแบบ หนึ่ง เมื่อนำวัตถุวางบนตำแหน่งขวาสุดของสายพาน หลอด แอล หนึ่ง ทำงาน กด พี บี หนึ่ง ทำให้สายพานนำวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย วัตถุเคลื่อนที่ไปถึงตำแหน่งซ้ายสุด หลอด พี แอล สอง ทำงาน หยุดการทำงาน สี่ วินาที แสดงนับจำนวนหนึ่งรอบที่ HMI เมื่อหยุดการทำงานครบตามเวลา วัตถุเคลื่อนที่กลับไปทางขวาสุด จบการทำงานหนึ่งรอบ วัตถุเคลื่อนจำนวนสามรอบ หลอด แอล สาม ทำงาน หยุดการทำงาน กด พี บี สอง หยุดการทำงานของ Conveyer วัตถุเคลื่อนที่กลับตำแหน่งขวาสุด การนับจำนวนแสดงค่าเป็นศูนย์ ขอบคุณครับ